เท่าไหร่
ห้าปี
อ้าว
เอาละโดนแกงเหมือนกัน โดนแกงแล้ว
อ้าวถ้าพี่ชายอายุยี่สิบล่ะ น้องชายจะเท่าไหร่
น้องชายก็ครึ่งหนึ่งก็สิบสิบ
เอ้
เอาแล้วโดนแกงแล้ว
ย
โดนแกงแล้ว
อืม
อ่ะตบมือ
โดนแกงแล้ว
ต้อง
โดนแกงแล้ว
อะไรยังไง
ต้องให้ช่างพงแล้ว
ยังไงเนาะ
เพราะเราต้องใช้นิ้ว
เดี๋ยว
ต้องใช้นิ้วนับบ่
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอา
เมื่อกี้ช่าง
อะไร
ช่างพงบอกว่า ถ้าพี่ชาย ผมถามว่าพี่ชายอายุหกขวบ
อืม
น้องชายอายุครึ่งหนึ่งจะอายุเท่าไหร่
ก็สามขวบ
สามปีแต่ทีนี้ถ้าหากว่าน้องเขา
พี่ชาย
โตขึ้นพี่ชายอายุมากขึ้น อายุสิบปี น้องชายจะอายุเท่าไหร่
อุ๊ย
มือตึบ
อ้าว
เออเนาะ
อย่าคิดนานอย่าคิดนาน
เอ้ย
เออเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนแรกผมก็เข้าใจแบบนี้ตอนแรกผมก็เข้าใจแบบ
ถือกล้องให้ช่าง
เออ
นี้
พงเร็ว
ไม่
ฮะ
จะได้มันต้องใช้นิ้ว
มันต้องได้ใช้มือนับ
เนาะ
เดี๋ยวพอ
อ่า
เอออ่ะโอเคเดี๋ยวต้องใช้นิ้ว
อ่าโอเค
อ่ะ
อ่ะ
กิจกรรมใช้นิ้ววันนี้
ถ้าถ้าพี่ชายอายุหกปี
หกปีก็สาม
น้องชายอายุครึ่งหนึ่งทีนี้พอพี่ชายโตขึ้นสิบขวบ น้องน้องชายจะอายุเท่าไหร่
พี่พี่พี่หนึ่งพี่หนึ่งชูชูชูนิ้ว
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
ไม่ให้ให้คิดให้คิดแบบนี้ก่อน
หกนิ้วอ่ะเหรอ
คิดไม่ทัน
อืม ผมตอนแรกผมก็เข้าใจแบบนั้น จริง
ถ้าถ้าพี่ชายอายุสิบปีเนาะอืม น้องชายก็ครึ่งหนึ่งของพี่ชาย
อ่า
อ่าใช่ไหมล่ะ
อันนั้นคือตอนหกขวบ
อ่า
อ่า
ๆพี่เมย์
ตอนหกขวบ
โอเคตอนหกขวบน้องชายพี่ชายอายุ
เมย์พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์ ถือถือถือแป๊บถือแป๊บ
หกปี
อ่า
น้องชายอายุสามปี
อ่า
แต่ทีนี้เนี่ย พอพี่ชายอายุสิบปี น้องชายจะอายุเท่าไหร่
ครับผมอ่ะขอบคุณครับ
เอ
เอาแล้วโดน
อ่าเรา
อมันน่า
แกล้งเหมือนกัน
เราจะเข้าสู่กิจกรรมการใช้นิ้วเย็นนี้นะคะ
มันน่าคิดมันน่าคิดเนาะ อ่า
กิจการชายนี้
อื
อ่า
ม
ไม่ผมโดนตอนแรกผมก็คิดเหมือนกัน ผมก็
มันก็
ไปไม่เป็นเหมือนกัน
มันก็ครึ่งหนึ่งของพี่ชาย
เอาเท่าไหร่
อืม
ถ้าพี่ชายอายุสิบปี น้องชายอายุเท่าไหร่
น้องชายก็ห้าดิ
ห้าปีใช่ไหม
อืม
ได้
อืม
โดนแล้ว โดนแล้ว
เอา
อ่ะแล้ว
เอาก็
โดนแล้วไง
เออไม่ใช่เนาะเออ
แล้วไม่ใช่ละ
โดนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าพี่ชายอายุยี่สิบล่ะ
โดนโดนเหมือนกัน
อืม
พี่ชายอายุยี่สิบ
เป็นกิจกรรมการใช้นิ้วของ
อืม
พี่
ก็งง
พี่ชายอายุยี่สิบน้องชายอายุเท่าไหร่
ตอนแรก
ก็ก็สิบไง
ก็สิบปี
อ่า
อืม
แต่คำถามก็คือว่า เอ่อ
อ่าโอเค เดี๋ยว
โอเค เรามาใช้นิ้ว
นะ
เดี๋ยวเรามาใช้นิ้วกัน
กัน
อ่า
อ่าเอา
พี่ชายอายุหกปี
อ่า
อ่า พี่ชายอายุหก
น้องชายอายุเท่าไหร่
สาม
สาม
อ่ะ
สาม
อ่า
เอาเอาเอานิ้วของช่างพง
นี่ผมไม่ครบเลยนับได้ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาให้นิ้วให้นิ้วช่างพงเป็นอายุน้องชาย
หายไปคอหนึ่งคอ
อ่า
อ่าอายุน้องชาย
อ่าน้องชาย
นี่
อ่ะเรา
สาม
สามถ้าพี่ชาย
อืม
อายุเจ็ด
อายุเจ็ดปี
อืม
สี่
สี่ปี
อ่าพี่ชายอายุแปดปี
ห้า
ห้า
โอ้เนาะ
เห็นไหมอ่
อ่ามาถูก
ถ้าสิบล่ะ
า
เออเนาะ
ถ้าถ้าสิบก็เจ็ด
ก็คือคำถามเขามันอยู่แค่
กิจกรรมการใช้
มันก็
กิจกรรมการ
ห่างกันสามปี อายุห่างกันสามปี
มันก็ไม่เออ โอ้เนาะสามปีเนาะ
อะไรกัน
ใช่ อ่าห่างกันสามปี
ยังพงยังงง
ห่างกันสามปีห่างกันสามปี
อืม
เล่นไปแล้วเมื่อกี้
เล่นขำๆมานั่งคุยเล่นนี่แหละ
เล่นขำๆ พอดีว่าเห็นเอ่อต้นฮักนั่งอยู่เลยมานั่งขำๆด้วย
แล้วพงเหงื่อออก
ตอนผมก็งงไงตอนแรก
อาบน้ำเรียกว่าไปคิดอีกรอบก็ได้
ห่างกันสามปี
ห่างกันสามปีแหละแต่ว่าเราโดนหลอกไงเรื่องคำถามไงครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ชายสิบปีน้องก็เจ็ดปี
เอาก็ โดนหลอกถามครึ่งหนึ่งเนาะ
อืม
ห่างครึ่ง
ใช่ไหมล่ะ
อืม
เราคิดตรงไงใช่ไหมคะ
เออเราตรงเกิน
อ่า เราคิดตรง เราต้องคดคดงองอ
อ่ะทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งครับ
มากันหมดแล้ว
มั่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามั่ง
เฮ้ย ใครมาใหม่ทวนคำถามให้ช่างพงทวน
โอ้ไปก่อนครับไปก่อนครับไม่ได้ไป
โอเคครับ
เออ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
ประมาณนี้ครับ
ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้
ทุกท่านเนาะ เออก็มันนานไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันจะงงนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะงง
ใช่ใช่
เนาะ
นะครับ
ใช่
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
อ่า